เดี๋ยวไปตึกแห แหอิหยังก่อ โศกจึงปึงติ เอาบ้านอันก็ลงมื้อนี้เด้ มันเล่าแหม
แม่นๆ
มันเล่าก็จะลงมื้อนี้
ด่วนนะเด้อ ฟังทางนี้บ่ทันได้อยู่
ครับผม
สติกเกอร์
เปิดแมตช์ครับผม เปิดแมตช์ตกปลา
เหลืออีก 2 นาทีครับ
บ่อโคกสะอาดฟิชชิ่งครับผม เนื้อที่ 20 ไร่ครับผม บ่อนี้ 20 ไร่ ประเดิมวันนี้วันแรกครับผม มื้อนี้ เปิดแมตช์ครับผม เงินรางวัล 5,000 บาทบ่ แม่นบ่ แมตช์
วันที่ 1 5,000
รางวัลที่ 1 5,000 บาทครับผม เปิดแมตช์วันแรก วันแรกครับผมวันนี้
ด่วนเลยครับ สติกเกอร์ สติกเกอร์ฟัง
โคกสะอาดฟิชชิ่งครับผม มาหลายเลยครับผม
เหลืออีก
เปิดมื้อแรก
1 นาทีครับ หาสติกเกอร์เพิ่นจักหน่อยนะครับ
สติกเกอร์บ่มาติ
สติกเกอร์กำลังมาครับ
รางวัลเด้อครับผมเนี่ย
งัดเบาๆ เบาๆ สบายสบาย สไตล์โคกสะอาดฟิชชิ่งนะครับ เหลืออีก 1 นาทีจะเริ่มการแข่งขัน
โคกสะอาดฟิชชิ่งครับผม ได้ปลามา มาชั่งนี่ครับ ชั่งน้ำหนักนี่ครับผม รับรางวัล
ปั่นเหยื่อแล้วพี่น้อง
รางวัลที่ 1 5,000 บาทครับผม เปิดชิง
ทีมงานช่างปลาเฮาเตรียมพร้อมเด้อครับเด้อ พี่น้องเพิ่นสิดึกเบ็ดลงแล้วบาดนี้
นักตกปลามือโปรทั้งนั้นเลยครับผม เริ่มมาแล้วครับผม
โดนเนาะ
อยู่ฝั่งพุ้นก็มีครับ ฝั่งทางพุ้นก็หลายอยู่ครับผม
เก้า
เปิดมื้อนี้มื้อแรกครับผม วันนี้วันแรก
เจ็ด
อาทิตย์ที่ 16
หก ห้า โอ้ย มันรถสีส้ม
ฝั่งพุ้นก็มีเด้อ บ้านน่ะได้อยู่พุ้น
สี่ สาม สอง หนึ่ง ศูนย์ครับ เริ่มการแข่งขันบ่อโคกสะอาดฟิชชิ่งวันนี้
เอาเลยครับผม
รางวัล 5,000 บาท สองหัวครับ บวกชั่วโมงทองสองช่วงนะครับ
เริ่มแล้วครับผม บาดนี้เริ่มแล้ว
เอา พี่น้องเฮาเริ่มลงเบ็ดแล้วนะครับ ดึกเบ็ดดึกเหยื่อลงไป บ่อเฮาค่อนข้างที่สิใหญ่
ที่ใดเนาะ ต้นไม้ไหม
เหยียดเบ็ดได้ตาม
ง่าไม้ นะครับ ปลาบอกเลยข้างหน้า
กันเฮากับ
เขาเจ้าตีเบ็ดบ่ได้
เอานะครับเนาะ เซียนนักกีฬาตกปลาเฮา
เกะกะต้นไม้
งานนี่น้ำใจซึ่งกันและกันนะครับ ลงไปแล้วครับ
เริ่มแล้วครับผม เริ่มแล้ว
โอ้
เอ้า
มีผู้ใดสั่งปลาบ่ครับ <laughs> อันว่าเพื่อนเจ้าของบ่อว่าเทียดึงลงไปสวบปุ๊บครับ เอาทีมงานครับ ช่างปลายกมือนะครับ
รางวัลที่ 1 5,000 บาทครับผม เริ่มแล้ว
<laughs>
บรรยากาศก็ดีครับผม
เบาๆ ครับ 5,000 บาท สองหัว ลงแล้ว เริ่มการแข่งขันแล้ว
โคกสะอาดฟิชชิ่งครับผม ตำบลห้วยโจด กับอำเภอกระนวนครับผม เปิดมื้อนี้วันแรก
เสื้อดีๆ หอมๆ ลงแล้วเฝ้าสวมเด้อ
ปลาหลายเด้อครับผม บ่อนี่ปลาใหญ่ หลาย หลายคักขนาดครับ
ช่างปลายกมือฮ้องแฮงๆ นะครับเด้อ ฟังทางคุณ โอ้ อัดแล้วครับ ท้ายบ่ออัดแล้ว ฝั่งทางทิศตะวันใต้ <laughs> ฝั่งทางทิศใต้อัดแล้วครับ กำลังสิตัก ทีมงานเนี่ยเนาะ เดี๋ยวก็จักครับ อัดอีกแล้วครับ ท้ายบ่อ
เริ่มอัดแล้ว เดินชมครับผม เดินชม
โอ้ ตักแล้ว
เบิ่ง ถ้าเบิ่งโตปลาครับผม
ยกมือครับ
มันคือจั่งว่อนอยู่ใกล้ๆ ฝั่ง คนตีขามบ่เหรอ ตีกายมันบ่
โอเค เดี๋ยวมา เดี๋ยวกำลังไปครับ สวาย เบิ่งไกลๆ นะ เป็นสวายครับ โอ้ ชั่งน้ำหนักหนึ่งตัวครับ สวาย
บ่อตกปลาโคกสะอาดฟิชชิ่งครับผม
สมาชิกเข้ากันมาเรื่อยๆ นะครับ
เบิ่งเด้อครับผม เบิ่งแล้ว เบิ่งแล้ว ดึงแล้ว ดึงแล้ว
รอชั่งน้ำหนักนะครับ
ดึงแล้ว ดึงแล้ว
มาแล้ว ฝั่งทาง
อัดแล้วครับผม อัดแล้ว อัดแล้ว
ทางทิศตะวันเหนือครับ สองตัว
คุณน่ะ ปลาบอด อัดอีกแล้วครับผม อัดอีกแล้ว
เออ สับกันเลย มาทำกันสับกันเอง
จะสบายวะครับ โตปลาครับผม บึกหวายบ่ หวาย ซ้ำนี่ก็สิโลกว่าเนาะ เอ้า นี่ก็กินคือกัน โอ้ โอ้ย มันก็เป็นตาม่วนเนาะแนวนี้ <laughs> โอ้ ไล่ๆ กันเลยครับผม เอา โอ้ หวาย หวาย หวายครับผม หวาย บึกหวาย บึกหวาย อ๋อ อ๋อ เอ้า
ไม่มี
บึกหวาย
ตัวหา
โล โลกว่าเลยครับผม โอ้ ขึ้นไล่ๆ กันเลยเลยครับผม ปลา โอ้ย มาชมทางนี้ครับผม โอ้ เพิ่นนี่คือส่งคักแท้ <laughs> โอ้ อู้ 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 ปลานิลก็มี ตัวนั้นปลานิล ปลาเมียมาก โอ้ ปลานิลตัวงามเลยครับผม ตัวใสงามๆ เลย เพิ่นนี่บ่ยอมตินี่ ยอมบ่นี่
ยอมแล้ว คนเล่นมันอ่อนครับ
<laughs> เอาล่อเขาอีก เอาล่อเขาอีก เนี่ยมันตัวใหญ่ <laughs> บึกหวายครับผม บึกหวาย อู้ ตัวนี้มีไซส์เลยครับผมนี่ เนี่ย สองเลยนี่
ไปน้ำหนัก
โอ้ ปลาไล่ไล่เริ่มไล่เข้ามาแล้วครับผม โอ้ ไซส์งามเนาะปลานิล
ใส่งามครับ
โอ้ ตัวอ้วนๆ เลย
มัน 6-7 ขีดนี่ละ
โอ้ ตัวนี้ ไซส์นี่งามนี่ ไซส์ อ๋อ เกือบ 3 พุ่นนี่
โอ้ย บางคัน
สั่งเลยบ่ ไปสั่งเลยบ่ สั่งเรื่อง สั่ง ทรงงามแม่ตัวนี้แม่
ตัวที่สองครับ จากทีมงานคนเอาถ่านนะครับ
คนเอาถ่าน
ปลาสวายหมายเลขคันเบ็ด 52 น้ำหนักที่ชั่งได้ 1.6 กิโลกรัมนะครับ เอา <laughs> บาทดี
1.6
ตัวแรกก็ 1.6 ครับ ตัวที่สองก็ 1.6 ครับพี่น้อง ตัวที่สามรอชั่งน้ำหนัก น่าจะได้ถ่ายรูป
ตัวนี้สองขึ้นแท้ๆ แม่นบ่
ตัวที่สามนะครับ จากทีมงาน
35
เท่าไหร่ก่อน น้ำหนักเท่าไหร่
จุด 35
1.3 หมายเลขท่าน
31 31 ครับ
ป้าเอาทีมงานหมอแม่นะครับ ช่างนบบ้านเป็ด ช่างนบบ้านเป็ด
มีแต่หวายเด้อครับผม มีแต่สวาย
ตัวที่สี่ครับ เดี๋ยวผมเรียงลำดับไปให้อยู่นะครับ รางวัลผมเรียงลำดับ ชั่งน้ำหนักตามเบ็ดปลาเขานะครับ ตอนนี้ต่อคิว
ปลามันสิใส่เดียวกันเนาะ
ไปเรียก
ไล่กันเลยนะครับผม
1.45
ขัดใจเมียค่ะ
ขัดใจเมีย <laughs> ปลาเริ่มเข้ามาแล้วครับผม เข้าแถวชั่งครับผม ปลามันเนี่ยแนมเบิ่งคือไซส์เดียวกันเนาะ
ตัวที่สามครับ ช่างนบบ้านเป็ด 1.3 กิโลกรัม ปลาสวาย หมายเลขคันเบ็ด 31 ครับผม ตัวที่สี่ ทีมงานขัดใจเมีย 1.4 กิโลกรัม หมายเลขคันเบ็ด 37
มัน 45 บ่
เขาเอาจุดเดียวครับ เขาเอาจุดเดียวครับ เนี่ย 1.3 เท่าไหร่วะ 1.35
1.45 1.35
หมายเลขครับ
ฟังผุ่นบ่ คือเงียบแต่ฟังทางนั้น บ่อตกปลาโคกสะอาดฟิชชิ่งครับผม เปิดมื้อนี้วันแรกเลยครับ ปลาเริ่มขึ้น ทยอยขึ้นเรื่อยๆ ครับผม
ชื่อทีมงานเลยครับ
อันนี้ครับผม ไล่ๆ กันขึ้นเลยครับผม รางวัลที่ 1 5,000 บาทครับผม โอ้ ขึ้นอีกแล้วครับ ถึงไล่ๆ เด้ครับผม ไปเบิ่งทางผุ้นจั่งได้ลุ้นดีครับ คัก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  ดึงบ่เข้า ดึงบ่เข้าติ เบิด มันก็บ่ตัวใหญ่ปานใด
มา เอาได้ เอาได้ เอาได้
แล้วมันยอมแล้ว มันยอมแล้ว <laughs> โอ้ มีไซส์ มีไซส์ ขอบคุณครับผม ไล่ๆ กันขึ้นเลยครับ เป็นตาม่วนแท้เด้ครับผม เรือปลาเนี่ย ไปอีกแล้ว สวาย ปลามันเบิ่งเป็นคือจั่งปลาไซส์เดียวกันเลยครับผมพี่น้อง ปลาไล่ๆ กันรุ่นเดียวกันเลยครับผม เอาดึง อู้ ทรงแฮงแท้ตัวนี้ อู้ มาแล้ว มาแล้ว โอ้ เพิ่นนี่ โอ้ เพิ่นนี่มีไซส์เด้นี่ ห่วย
ไปสามแล้ว
เอ้า ใหญ่กว่าหมู่เด้นี่ ตามที่เห็นมานี่ ไปเลย ไปเลย <laughs> ตัวนี้มีไซส์ครับผม มีไซส์ มีไซส์ สามขึ้นอยู่แล้วนี่
ไปแล้ว ไปแล้ว ไปแล้ว
<laughs> ข้าหลอกแล่นติ ขึ้นไล่ๆ กันเลยเด้อครับผม ทางพุ้นก็ตักเอา ตักเอาอยู่พุ้นครับ โอ้ เป็นตามันอยู่ครับผมเนี่ยนี่
มันครับ
ตกปลามันม่วนเลยครับผม ยามเฮาเหยื่อกับปลา ติดพุ้นแล้วคน <laughs> บ่ได้ไป คิดฮอดแต่หน้าปลา อู้นะครับผม ทางพุ้น ทางพุ้นก็เอาคือกันนะครับผม ฝั่งพุ้นบึ้มบึ้มอยู่พุ้นครับ บ่อ 20 ไร่ครับผม บ่อนี้
ถึงอีกแล้วครับ ฝั่งทางทิศตะวันเหนือ
เปิดแมตช์แรกครับผม มื้อนี้วันอาทิตย์ที่ 16 ครับ อาทิตย์ที่ 16 มีนาครับผม เปิดวันแรกเลยครับผม เปิดแมตช์แรก ใส่ละโตมัน ดึงบ่เข้าอยู่ครับผม ปลานิลก็โตงามเลยครับผม มันยอมแล้วมันยอมแล้ว <laughs>
บ่หาแล้วห้องว่านี่ บ่ไปดอกไปบ่ มันกอบใหญ่กว่าแหม
เท่าไหร่
ไป
มันพ่อผมเจ็บ แต่แล้วเราคันช่องนี้ มันช่องไรเราไปใช้ทางอะไรกันเลย
บดใส่กับช่างรถบดไป บดใส่กับช่างรถ
จะว่าไปไหน ไอ้โอ้อะไร
โอ้
25255
ครับวันนี้
ก็สิประมาณเดียวกันนะมั้ง
คิวยาวเลยครับ
เนี่ยปลาตัวเท่ากันเลย
โอ้ก็จะ2 โลนั่นละไอ้
ใส่เดียวกันนะ
ของผม 22
นี่ก็จะ 2 โลกว่าแล้ว
255
ไปยุบบ่ช่างเอาปลาใหญ่บ่ ช่างทิ้งช่องไว้ก็ได้
มันป่าหลาย
ปลาลายครับ
เฮ้ยเขาให้ไปปลดอยู่พุ่นนี่ล่ะถ้าสิไปช่างบ่ไปบ่ไปบ่ทางบ่ทาง
ปลาอีสบนวลจันทร์ก็มีด้วยครับผมอีสบนวลจันทร์ปลาเก่า ปลาเก่าปลาแก่
ว่านยางไปยืนมึงฟังเสียงหรอกโดนเต็บเลยยังสับ
กูไม่ได้ผูกเบ็ดไว้ด้วยชิบหาย
อืม
คืนอยู่แล้วคันติดโดนไปเลย
ดึงบัวเขา
มาอีกแล้วครับ ตัวที่
เข้ามาแล้วเข้ามาแล้วเข้ามาแล้ว
12 ครับ แรก ตั้งแต่เป็นชั่วโมงครับพี่น้อง15 นาทีแรกครับผมหลังจากการแข่งขัน บาท
ว่าจะตักทั้งผลกระดึงแล้วครับผม เจอเงียนี่เนี่ยโอ้ปลาใส่เดียวกันเลยครับผม
ขนาด12ยังกลืนอ่ะ10จะไม่กลืนเลย
ปลาใส่เดียวกัน อ๋ออ๋อ โอ้ตัวใหญ่เลยตัวนี้ ไหลไหล
โอ้ยมีโลหะ
จึ๊บ
เอาบาท ตัวที่12
มันโลกลัวอยู่
ทะเลซิ่ง
โอ้ฟังผลก็เอา
ประกาศ
ไล่กันเลยครับผมฟังทั้งนั้น
ตัวที่
อะไร
น้องปู
210 210
1.60 กิโลกรัมนะครับหมายเลขทะเบียน48
210
กิโลกรัมหมายเลขคันเบ็ด52นะครับ
รางวัลที่หนึ่ง5,000 บาทครับผม เปิดแมตช์แรก
อันนี้คือยังบ่เป็นลำดับ
ตีไปซ้ายครับไปซ้ายผมเลย
ขึ้นชั่งน้ำหนักนะครับ ช่างนกบ้านเป็ด 1.35 กิโลกรัมหมายเลขคันเบ็ด31นะครับ 4 ขัดใจเมีย
1.3
1.45 กิโลกรัม หมายเลขคันเบ็ด37ครับผม 5ทีมงานโกแก่บ้านเพาะ 1.60 กิโลกรัมนะครับ หมายเลขคันเบ็ด9 6ทีมงานหม่อมแม่เหยื่อตกปลาหม่อมแม่นะครับ น้ำหนัก 2.20 กิโลกรัมหมายเลขคันเบ็ด 28 นะครับ
เดี๋ยวเบิ่งตัวนี้ครับผม
ลำดับที่
นี่นาคู่
7 แดกด่วน
ตัวใหญ่บ่
ทีมงานแดกด่วน น้ำหนัก 1.60
ตัวใหญ่ไหม
หมายเลขคันเบ็ด 19 นะครับ 8 นับตั้ง น้ำหนัก
เนื้อดีด้วยครับผม
1.40 กิโลกรัมหมายเลขคันเบ็ด
กินดี
18 นะครับ
บ่เขา
9 จากทีมงานเหยื่อตกปลาหม่อมแม่ 2.55 กิโลกรัมนะครับ หมายเลขคันเบ็ด
โลกลัวประมาณโลกว่า
43 10 SK น้ำหนัก
กำลังมันดี
1.30 กิโลกรัมหมายเลขคันเบ็ด 34 11 ทีมงานหัวบึงฟิชชิ่ง 1.90 หมายเลขคันเบ็ด 16 นะครับ 12 มอสทะเลซิ่ง น้ำหนัก 2.10 กิโลกรัมหมายเลขคันเบ็ด 35 ครับผม เดี๋ยวขออนุญาตเรียงลำดับสักครู่นะครับ
ขึ้นมาแล้วครับผม ใส่โล โลกลัว ประมาณโลกลัว ประมาณโลกลัว โลกลัว
ขอบคุณค่ะ
บ่อตกปลาโคกสะอาดฟิชชิ่งครับผม เปิดแมตช์แรก รางวัลที่หนึ่ง5,000ครับผม 5,000 บาทครับผมนี่ พี่น้องมาอุดหนุนหลายอยู่เลยครับผม เปิดวันแรก มีแต่เซียนเบ็ดทั้งนั้นเลยครับ สั่งครับผมมาสั่ง
เบอร์17ครับ
เบอร์17 เบอร์17
ว้าวมันคมปานนี้ตัวนี้
<laughs> หัวบึงฟิชชิ่ง
เสร็จแล้วครับ ขอน้ำหนักครับ
ทายอยู่แต่ว่าเจ้าทายบ่ได้เรื่องหัวขาดไม่ว่าขันทายให้เห็นแบบมุมกว้างๆทายเห็นคน
1.90 ครับ
1.9 1.9
1.90
โลเก่าครับผม
สี่ทีมงานไหนครับ
กินเล็กบ่ครับ
อันนี้อาจบ่ถึง 1.9 แล้วครับผม
อันนี้ทีมงานไหนครับผมจุ่มนะครับ
ไอ้เม็ดสัมผัสครับ เม็ดสัมผัสครับ 133
โอ้
เบอร์ 33 ครับ
สองวะนี่สองวะนี่
เอ้ยเบอร์ 23ครับ
มาแต่ฟังพุ่นติ ฟังพุ่นบอก
ฟังคุณครับ
รอน้ำหนักครับ
ที่ใดย่างไก่เนาะ <laughs>
1.35ครับ
สองอยู่แล้ว มองชั่งน้ำหนักครับผม สองเยอะตัวนี้ ปลากินดีเด้อครับผม สร้างนี่ต้องเข้าคิวเลย <laughs>
นี่เขาก็
บางที่ปลามันสิชอบมันสิกินช่วงนี้แหละครับผมช่วงเช้า พอช่วงสายๆมาเนี่ยก็สิเริ่มห่าง เนี่ยตอนนี้กำลัง
เจ้า โอกาส
โคกสะอาดโคกสะอาด
เจ้าถิ่น น้ำหนักครับ 1.70 ครับ
1.70 โอ้ปลาตัวใหญ่บ่ถึงสอง
หมายเลขขั้นเบ็ดเท่าไหร่ครับ
1.70บ่อโคกสะอาดฟิชชิ่งครับผม บ่อ20ไร่เลยครับผม ปลากินดีจนได้เข้าคิวสั่ง ฝั่งพุ่นก็มีครับผมหลายคือกันอยู่ฝั่งทางนั้น ปลากินดีครับผม อยู่ที่สูตรเหยื่อล่ะครับผมเหยื่อดี
ของเจ้าถิ่นมั้งครับ ตัวนี้หมายเลขขั้นเบ็ดเท่าไหร่ครับ
เนี่ยมึงตัวใหญ่บ่ถึงสองเด้อครับผมพี่น้อง ระวังเขาเพิ่นเด้อ
เก้าบ่ครับ
รอน้ำหนักครับ 1.55 ครับ
ตัวน้อยกว่าตัวนั้นอีก
นี่ 1.5
ว่านี่เห็นปะ
1.55
แสดงว่าป่าที่เขาเทียบขึ้นมา
ไอ้ไส้อันตัวนี้
โอเคครับผมพี่น้อง ขอยุติการนำเสนอเพียงแค่นี้เด้อครับผมขอบคุณในหลายๆที่มาเบิ่งมาชมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับผมขอบคุณในหลายๆสวัสดีครับผม
ครับ ครับ ตอนนี้ก็ป่าทยอยมาสั่งน้ำหนักเรื่อยๆนะครับ
สวัสดีครับผม
ผู้วิทย์ขอโทษขออภัยหลายบ่ทันได้แจ้งลำดับนะครับ เดี๋ยวสั่งป่า อันนี้ทีมงาน